วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง 3P โดยย่อยเป็นทีละ 1P ทีละ P นะครับ P ตัวแรกที่เราเคยคุยกันไว้ก็คือ วัตถุประสงค์ในการขอกู้ก็คือ purpose นะครับ หลักการในการไปขอกู้เงินธนาคารเนี่ยมันก็จะมีวัตถุประสงค์ในการขอกู้เพื่ออะไร ธนาคารจะไปกำหนดวงเงินสินเชื่อ ระยะเวลากู้สินเชื่อและอัตราดอกเบี้ย ที่เขาจะปล่อยเงินกู้ ในแต่ละวัตถุประสงค์เนี่ยระยะเวลาและอัตราดอกเบี้ยเนี่ย เราก็คิดไม่เหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างนะ เรามีบ้านอยู่แล้วนะคือหมายถึงว่าเรามีบ้านอยู่อาศัยแล้วหลังโฉนดเนี่ยเป็นชื่อเราอยู่ แล้วปลอดภาระอยู่เนี่ยเราไปขอกู้เงินธนาคารแล้วก็เดินไปยื่นเอกสารในธนาคารว่ามาขอกู้เงิน แล้วบอกว่ามีบ้านเนี่ยมาเป็นหลักประกันเราก็คิดว่าเป็นสินเชื่อบ้านจริงๆธนาคารไม่ได้คิดเหมือนเรา สินเชื่อบ้านของธนาคารเนี่ยคือหลังโฉนดต้องไปเป็นชื่อเรานะครับเดี๋ยวไปอธิบายอีกทีนั้นถ้าหลังโฉนดเป็นชื่อเราแล้วเนี่ยแสดงว่าเราซื้อบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของเราแล้วนะครับธนาคารจะคิดว่าเนี่ยคือมาขอกู้เพื่อใช้ประโยชน์อื่นๆอย่างเช่นเพื่อไปประกอบกิจการค้าหรือใช้เพื่อการอุปโภคบริโภควัตถุประสงค์จะเป็นแบบนั้นดังนั้นดอกเบี้ยจะแพงนะครับ สัญญาเงินกู้ประเภทนี้ที่เกิดดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยนะครับเราไม่สามารถไปขอหนังสือรับรองจากธนาคารเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่จ่ายไปทั้งปีไปขอคืนจากรัฐบาลในเรื่องของการยื่นภงด เพื่อเป็นเงินได้ส่วนบุคคลได้ ทีนี้ ถ้าเราอยากได้สินเชื่อบ้านดังนั้นเราต้องไปซื้อบ้านจากคนอื่นมาก็คือต้องมีสัญญาจะซื้อจะขายความหมายคือหลังโฉนดเนี่ยแปลงที่เราจะไปเข้าธนาคารเนี่ยต้องไม่เป็นชื่อของเราต้องเป็นชื่อของผู้จะขายเราเป็นผู้จะซื้อเราก็ต้องทำสัญญาระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย นะครับ เมื่อได้สัญญาแล้วโฉนดแล้วก็ไปยื่นธนาคารว่าเนี่ยเราจะซื้อบ้านหลังนี้เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยอันเนี้ยธนาคารก็จะพิจารณาวงเงินสินเชื่อเป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ระยะเวลาก็จะยาวขึ้นอัตราการผ่อนก็จะน้อยลงอัตราดอกเบี้ยก็จะถูกลงเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย subsidy หรือ subsidize อัตราดอกเบี้ยให้กับธนาคารเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีที่อยู่อาศัย แต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องบอกวัตถุประสงค์ของธนาคารนะครับว่าซื้อเพื่ออยู่อาศัย แต่บางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะซื้อมาเพื่อไปทำสำนักงานซื้อมาเพื่อให้เขาเช่าอาศัยพอไปบอกธนาคารเนี่ยฉันจะซื้อบ้านหลังนี้นะจะซื้อคอนโดหลังนี้นะจะซื้ออาคารพาณิชย์หลังนี้นะจะซื้อ ทาวน์โฮมหลังนี้นะเพื่อไปให้เขาเช่าอาศัย อย่างนี้วัตถุประสงค์ไม่ถูกต้องนะครับเพราะเราไม่ได้อยู่อาศัยเองเราให้คนอื่นอาศัย จะกลายเป็นสินเชื่อ ประกอบธุรกิจไปเป็นกิจการค้าไปงั้นดอกเบี้ยก็จะอีกประเภทหนึ่ง นะครับระยะเวลาจะสั้นลงแล้วก็ไม่สามารถไปขอใบรับรอง อัตราดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยไปเคลมภาษีกับสรรพากรในเรื่องของเงินได้ส่วนบุคคลได้ นะครับนั้น คุณจะซื้อบ้านหรือทาวน์โฮมหรือจะคอนโดมิเนียมหรืออาคารพาณิชย์ เพื่อไปขอกู้เงินธนาคารเนี่ยคุณต้องระบุว่าเพื่อที่อยู่อาศัยมีข้อสงสัยว่าซื้ออาคารพาณิชย์ชื่อมันเป็นอาคารพาณิชย์แล้วทำเป็นสินเชื่อบ้านได้เหรอ นะครับธนาคารอะลุ่มอล่วยนะว่า บ้าน2ชั้นขึ้นไปเนี่ยชั้น2เนี่ยมันก็เกิน 50% ละที่เป็นที่พักอาศัยแล้วข้างล่างเนี่ยอาจจะประกอบกิจการค้า ได้นะครับธนาคารก็จะอะลุ่มอล่วยว่าถ้าบ้านไม่เกิน1หรือ2คูหา ก็สามารถไปขอสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยได้แต่ถ้าเป็น2คูหาเนี่ยชั้นล่างต้องทะลุ โล่งติดกันไม่ต้องมีผนังกั้นนะต้องโล่ง แล้วชั้นบนเนี่ยก็เป็นผนังกั้นเป็นห้องพักอาศัยได้ นี่คือวัตถุประสงค์ในการขอกู้ นะครับคุณต้องไปบอกธนาคารว่าคุณจะกู้ไปเพื่ออะไร เขาจะได้กำหนดวงเงินระยะเวลาและอัตราดอกเบี้ยได้แล้วคุณก็จะได้ประโยชน์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นจากการขอสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ